นี้ก็อยู่กับช่างท็อป EV นะครับ คลิปนี้เราก็มาดูจักรยานไฟฟ้าLULAE V23S นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่ามี body เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือมีไฟเบอร์ปกปิดตัวโครงรถมากขึ้นนะครับทำให้ ดูน่ารักนะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ นี่ครับเราก็มาดูสีนะครับ ก็สีก็จะเป็นโทนแบบโทนผู้หญิงน่ารักน่ารักนะครับ เอาไว้ขับน่ารักน่ารัก ก็เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สเปคในนี้นะครับบอกว่าเป็น 500 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคข้างล่างนะครับ สเปคข้างล่างบอกว่ามอเตอร์นี่เป็น 350 วัตต์นะครับ นี่ครับ 350 วัตต์ แต่ข้างบนบอก 500 วัตต์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับว่า จะเป็น 350 หรือเป็น 500 วัตต์นะครับ แต่ผมคิดว่า น่าจะเป็นแล้วแต่ล็อตนะครับ ก็ถ้าใครดวงดีก็ อาจจะได้ 500 นะครับ ถ้าใครดวงไม่ดีหน่อยก็อาจจะได้ 350 นะครับ แต่ว่าถามว่ามอเตอร์มีผลมากไหมครับ ก็ มีผลไม่มากนะครับนะถ้าแบตเตอรี่เราไม่ได้ อัปเกรดนะครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่เราอัปเกรดนี่มอเตอร์นี่มีผลมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัว body รถนะครับ รับน้ำหนักได้ 200 กิโลนะครับ ก็คือโครงใหญ่มากนะครับ รับได้ 200 กิโลเนี่ย ก็ ใช้ได้เลยนะครับ นั่ง 2 คนสบายๆเลย คนตัวใหญ่ๆนะครับ ก็ขึ้นเนินได้มากขึ้นครับ 45 องศานะครับ ขึ้นเนินได้มากกว่ารุ่นก่อนๆแล้วนะครับ ระยะการชาร์จนะครับ ก็อยู่ที่ 40-50 กิโลเมตรนะครับ ถ้าดูจากแบตนะครับ เป็น 36 โวลต์ 20 แอมป์เนี่ย ผมว่า วิ่งจริงนี่ประมาณสัก 30 กิโลได้ครับ 30 กิโล 30 กิโล ถ้ามากสุดก็ประมาณ 40 ครับ 40 ก็เริ่มวิ่งไม่ออกแล้ว ก็เขาเคลมให้สำหรับเกียร์หนึ่งแน่นอนครับ เพราะในการใช้ชีวิตจริงเนี่ยเราไม่ขับเกียร์หนึ่งอยู่แล้วครับ เราต้องขับเกียร์3อยู่แล้ว เกียร์นะครับมี 3 ระดับ แล้วก็ยางก็เป็นยางเรเดียนเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นยางที่ว่าไม่มียางในนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวหน้านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะมีไฟเลี้ยวหลังด้วยหรือเปล่า ก็ดูจาก รูปทรงรถ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะครับ ก็เขาไม่ได้บอกไว้นะครับ ว่ามีไฟเลี้ยวหลังหรือเปล่า ก็ ความเร็วสูงสุดครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 30 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะขับได้เร็วหน่อยนะครับตัวนี้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการวาง รูปทรงของแบตเนี่ยเขาวางยังไงจะเพิ่มแบตได้ไหมผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะรุ่นนี้ผมไม่เคยแกะนะครับ ตัวไมค์ก็จะเป็นไมค์วงกลมนะครับ ถ้าดูจากรูปทรงแล้ว เป็นไมค์วงกลมนะครับ ก็มีกระจกมองหลังนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับว่าเอาไปซื้อของอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็สามารถซ้อนสองกับคนตัวใหญ่ๆได้ไหมก็ซ้อนได้นะครับ เพราะว่าโครงใหญ่มากนะครับรุ่นนี้ ตะกร้าก็เป็นตะกร้าเหล็กนะครับ ตะกร้าเหล็กมี ที่ล็อกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสามารถที่จะ ดันล็อกได้นะครับ มันก็จะมีความฝืดอยู่ มันจะไม่เปิดเองนะครับ ยกเว้นว่า มีการกระแทกหรือลงหลุมแรงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทุกของหนักๆนะครับ แล้วก็ ลงหลุมแรงๆของกระเด็นไป ตัวฝา ของตะกร้าเนี่ยก็จะกระเด็นออกมานะครับ ไฟหน้านี่ก็เป็นเหมือนของรุ่นผมเลยนะครับ เพราะว่ามี ไฟเส้นเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็มีตรงกลางเป็นไฟนะครับ ก็เป็นไฟ เหมือนกันเลยกับของรุ่นผมเนี่ย แล้วก็มีขานะครับ มีขาที่สำคัญนะครับ มีขาตั้งข้างนะครับ นี่ครับ ดูจากขาตั้งข้างเนี่ย นี่ขาตั้งข้างนี้นะครับ มันทำให้เราขับสบายขึ้นนะครับ จาก เราไม่ต้องหุบขานะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ เอาขาตั้งแล้วก็ตั้งขับสบายๆได้เลยนะครับ ก็สามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ข้างหลังก็มีขาตั้งนะครับสำหรับคนนั่งก็น่าจะนั่งสบายอยู่นะครับ แต่ว่าผมสังเกตเห็นหนึ่งอย่างนะครับ ตัว stand นะครับ ตัว stand รุ่นนี้ ตรงปลายนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับของผมนะครับ ก็คือ มีพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกที่หัวนะครับ มันจะสักพักจะใช้แล้วมันจะหักนะครับ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราจอดในบ้านเนี่ย หรือจอดบนกระเบื้อง ไอตัวพลาสติกเนี่ยมันจะทำให้พื้นไม่เป็นรอยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือเวลาเราขับหรือลืมเอาขึ้นนะครับ มันจะครูดกับถนนแล้วก็ ทำให้ หักได้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ก็ประมาณ 250 ถึง 300 บาทนะครับ stand ก็แล้วแต่นะครับว่าไปเปลี่ยนที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าเปลี่ยนเองก็ประมาณ100 150 150 170 ถึง 200 ครับ แล้วแต่ว่าใครได้มายังไง หรือ stand รูปแบบไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว V23S นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูราคากันนะครับ เอาผมเลือกสีแดงเลยนะครับ สีแดง ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ 8,100 นะครับ 8,100 8,200 นี่ครับ ก็โค้ดประมาณนี้นะครับ รวมค่าส่งแล้วก็ประมาณ 8,000 กว่านะครับ